ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับ การเก็บสระนะครับ หรือว่าการเก็บ ทางลงสระนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ช้าที่สุดเลยนะพี่น้อง เป็นขั้นตอนที่ ช้าที่สุดเลยครับ ต้องเน้นนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ การเก็บสระนะครับ โอ้ย ต้องค่อยๆเก็บครับ เพราะว่า เพราะฉะนั้นแล้วดินนะครับ จะตกลงไปข้างล่างนะครับ โอ้ อาจจะ ย้อนแสงนิดหนึ่งครับ มันจะมัวมัวหน่อยนะพี่น้องนะ ก็ต้องค่อยๆนะครับ เก็บรายละเอียด ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บจากข้างล่างขึ้นมานะครับ รายละเอียด นี่นะครับ ต้องค่อยๆเก็บครับ บ่อลูกนี้นะครับ เจอตาน้ำครับ เป็น อะไรที่สุดยอดมากครับ ถือว่าโชคดีมากครับ บ่อลูกสุดท้ายนะครับ แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยครับ เจอตาน้ำครับ ออกมุมเดียวนะครับ แต่ไหลแบบไหลแรงมากครับ แล้วก็น่าจะ มีโอกาส ที่น้ำจะเต็มบ่อได้นะครับ มีโอกาสนะครับ เพราะว่าน้ำนี่ตาน้ำก็จะอยู่ที่ชั้นดินลูกรังนะครับ นั่นนะครับ อยู่สูงพอสมควรนะครับ น้ำในระดับตัวนี้ก็น่าจะถึงอยู่ประมาณ สองเมตรกว่านะครับ น่าจะมีโอกาสถึงสองเมตรแน่นอนครับ เพราะว่า จาก ที่ดูนะครับ น้ำระดับอยู่ที่สองเมตรนะครับ มีโอกาสที่น้ำจะออก ถ้าออกแบบนี้ตลอดนะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ น้ำน่าจะ พอได้ใช้บ้างนะครับ อ่ะ ชมสระก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นสระฟรีฟอร์มนะครับพี่น้อง เป็นสระฟรีฟอร์มครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ เชื่อมกับสระลูกนี้นะครับ งานตัวนี้เราใช้ สระหลายตัวมากครับ ก็เนื้อที่แปดไร่นะครับ ก็ เป็นพื้นที่แนวแคบครับ แนวยาวครับ ก็จะไม่มีสระลูกกว้างเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีแค่ สระแนวยาวนะครับ ส่วนมากครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เก็บงานนะครับ วันนี้ ก็น่าจะเป็น สระลูกสุดท้ายนะครับ ก็เหลือแค่เก็บงานอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการเก็บ ทางลงอยู่นะครับ ดูครับดินก็ติดปุกกีดีมากครับ <laughs> ก็น้ำออกครับก็เลย ติดปุ้งกีหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ ให้ติดก่อนครับ แค่ช่วงสุดท้ายนะครับ ค่อยหาไม้มาแคะออกครับ เดี๋ยว เก็บให้เสร็จก่อนครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ